ยินดีต้อนรับสู่ Charge Up Cars ช่องของคุณสำหรับเครื่องจักรสมรรถนะสูง ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ทรงพลังหรืออากาศยานล้ำสมัย วันนี้เราจะพาคุณออกจากท้องถนนและขึ้นสู่ท้องฟ้า ด้วยการรีวิวเชิงลึกของเครื่องบินขับไล่ JAS สามสิบเก้า Gripen รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า หนึ่งในสุดยอดเทคโนโลยีด้านการรบทางอากาศและวิศวกรรมการบิน JAS สามสิบเก้า Gripen ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งพัฒนาโดยบริษัท Saab ยังคงเป็นผู้นำในเทคโนโลยีเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ ออกแบบมาเพื่อความหลากหลายสูงสุด เครื่องบินรุ่นนี้โดดเด่นทั้งในภารกิจรบกลางอากาศและโจมตีภาคพื้นดิน ด้วยรูปทรงที่เพรียวบางและแอโรไดนามิก ไม่ใช่แค่ดูดีเท่านั้นแต่ยังช่วยเพิ่มความคล่องตัวและความเร็วได้อย่างมาก Gripen สามารถขึ้นลงได้จากรันเวย์สั้น ทางหลวงหรือแม้แต่สนามบินชั่วคราวทำให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมการรบในยุคปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว Gripen รุ่นใหม่นี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ General Electric เอฟ สี่หนึ่งสี่ จี ที่ได้รับการปรับปรุงเพิ่มแรงขับและประสิทธิภาพการใช้น้ำมันเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ให้การเร่งความเร็วที่เหนือกว่าและประสิทธิภาพยอดเยี่ยมในระดับความสูง สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึงแมคสองและมีพิสัยปฏิบัติการมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร ให้ทั้งความเร็วและความอึดสำหรับภารกิจที่เข้มข้น ภายในห้องนักบินของ Gripen ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบใหม่เพื่อเพิ่มความตระหนักรู้ในสถานการณ์ โดยมาพร้อมจอแสดงผลแบบกว้างอินเทอร์เฟซเสมือนจริง และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง ช่วยให้นักบินได้รับข้อมูลสำคัญแบบเรียลไทม์โดยไม่เสียสมาธิจากภารกิจ ระบบเรดาร์ก็ได้รับการอัปเกรดเป็นเรดาร์ AESA Active Electronically Scan Array ช่วยให้สามารถติดตามเป้าหมายได้แม่นยำยิ่งขึ้น และต้านทานการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ดี ในด้านอาวุธ Gripen รองรับอาวุธได้หลากหลายทั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกล ระเบิดอัจฉริยะและขีปนาวุธต่อต้านเรือรวมถึงระบบขีปนาวุธเมทีออร์ซึ่งเป็นหนึ่งในขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกลที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก พร้อมระยะยิงและโซนสังหารที่กว้างขวาง อีกหนึ่งจุดเด่นของ Gripen คือความคุ้มค่าด้านต้นทุนแม้จะมาพร้อมเทคโนโลยีล้ำยุคแต่ต้นทุนในการใช้งานและบำรุงรักษากลับต่ำเมื่อเทียบกับเครื่องบินรุ่นที่ ห้า อื่นๆทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับกองทัพอากาศทั่วโลก Gripen ยังออกแบบมาให้สามารถอัปเกรดและติดตั้งระบบใหม่ได้ง่าย รองรับการใช้งานในอนาคต Gripen ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงได้รับความนิยมจากหลายประเทศในยุโรป อเมริกาใต้และเอเชียด้วยความยืดหยุ่นในการใช้งานการดูแลรักษาง่าย และระบบสนับสนุนที่ครบครันอีกทั้งยังสามารถทำงานร่วมกับกองกำลัง NATO และพันธมิตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอบคุณที่รับชม Charge Up Car วันนี้ ถ้าคุณชื่นชอบการรีวิวเชิงลึกของ JAS สามสิบเก้า Gripen ปี สองพันยี่สิบห้า อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้สำหรับการอัปเดตเกี่ยวกับเครื่องจักรทรงพลังที่น่าตื่นตาตื่นใจจากทั่วทุกมุมโลก